สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกแปด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่เดทุกๆช่องทางเลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปนะคะ เรทราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีหมูเด้งนะคะ มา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 หมูเด้ง <laughs> มาไงก่อน คือแบบจริงๆก็คิดว่าน่าจะมีนะ แต่สุดท้าย Black Desert ทำมาเฉยเลยไม่น่าเชื่อ แล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ใครชอบก็จัดไปเลยห้าตัวจุกๆ น้องชื่อ Baby Hippo นะคะ เป็นสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะ ก็ขายถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ น้องจะเป็นตัวที่เป็นประเภทแรเพิ่มน้ำหนักสูงสุดนะคะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาท นี่ แล้วก็รู้สึกคือหน้าตาในในในร้านค้าเพิร์ลอ่ะ หมายถึงว่าในหน้าเว็บมันมีให้ดูเนี่ย มันมีให้ดูสามแบบ แต่แม่บ้านไม่รู้ว่าทำไมพอมากดดูตรงเนี้ย แล้วมันมีแบบดูได้แค่แบบเดียวนะคะ ไปดูหูเนาะ เกรี้ยวกราดเหมือนตัวจริงเลยฮัลโหล โอเค ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ อ่ะ แล้วก็มีมาเป็นแพ็กเกจนะคะ ราคา หกร้อยห้าสิบสี่ บาท โดยจะมัดรวมมากับชุดแฟร์นะคะ จะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ มีชุดมาเซล ชุดมาเซลขึ้นน้ำประลอกคลื่น แล้วก็มาโรโร โคโค่ เอเฟนโทนะคะ จะเป็นชุดว่ายน้ำเก่าๆนะคะ ซึ่งเดทอาร์มยังใส่ไม่ได้น้องก็เลยลองให้ดูไม่ได้ แต่จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีของผู้หญิงของผู้ชายของน้องชายนะคะ ก็ลองดูถ้าใครอยากได้ชุดว่ายน้ำอยู่แล้ว แล้วชอบน้องหมูเด้งด้วยก็เอาไปด้วยกันเลยนะคะ โอเค ต่อไปกล่องชุดพรีเมียมนะคะ หก กล่องนะคะ ในราคา สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เอาไปย่อยคอนจุกๆ หรือจะซื้อไปให้ตัวละครใส่ก็แล้วแต่ แล้วก็แถมเป็นกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ V อีกหนึ่งอัน แบบดำรงชีวิตอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็กล่องชุดพรีเมียมคูณสามนะคะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เอ่อ ต่อไปเป็นชุดใหม่น้องชายนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชุดใหม่น้องชายก่อน ชื่อชุดเดินเล่นดุกดิกนะคะ ของน้องชายราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ขายถาวรเลยก็คือไม่มีกำหนดเวลาหมดอายุเนาะ เนาะ ชุดน้องน่ารักมาก เหมือนเป็นชุดนักเรียนอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยนะคะ มีแค่ชายคนเดียวนะคะ ซึ่งน่ารักสุดๆ หรือใครจะเหมาเป็นแพ็คก็ได้นะคะ ในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็มารวมมากับชุดอื่น ก็คือสามารถเลือกชุดนี้ได้ แล้วก็ชุดอื่นๆของน้องชายนะคะ เลือกได้หมดเลย ในแพ็กเกจของน้องก็จะมีชุดฟอร์เคสตรา <coughs> ชุดรวบรวมยอดนะอัจฉริยะนะคะ เอ่อ นั่นแหละ ชุดของน้องชายนะคะ จะเอาชุดไหนก็เลือกเอานะคะ สามารถเลือกได้สองชุดนะคะ ในแพ็กเกจนี้คุ้มสุดๆ ต่อไปแพ็กเกจเลือกชุดออกเที่ยวฤดูใบไม้ผลินะคะ ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทเลือกได้สองชุดนะคะ ก็จะมีชุดสายลมใบไม้ผลิชุดอะคาเดเมีย ชุดภาคเรียนพิเศษนะคะ ชุดเลิฟลี่บูม ชุดดินแดนมหาสจรรย์ ชุดเซเรนนะคะ ชุดเปลวไฟ ชุดโพ ชุดโพเอตนะคะ แล้วก็ชุดซาลนา แล้วก็ชุดเอเดอร์วูดนะคะ อันนี้ของผู้ชาย แล้วก็มีชุดหนึ่งของผู้ชายก็มี เอ่อ อันไหนชุดไหนที่แม่บ้านกดแล้วเดทไอมันไม่ขึ้นแสดงว่ามันใส่ไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ ยังก็บอกยังใส่ไม่ได้ <laughs> อ่า ต่อไปแพ็กเกจการเติบโตพาหนะนะคะ ราคา หกสิบเจ็ด บาท แพ็กเกจม้าพันธุ์ดีราคา สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สามารถเลือกได้ สาม อันนะคะ ก็คือใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ สาม ใบ หรือใบลดเลเวลพาหนะ สาม ใบนะคะ ถ้าเลือกทั้งหมด ถ้าเลือกอันเดียว สาม อันก็จะกลายเป็นทั้งหมด เก้า ใบนั่นเองนะคะ แพ็กเกจลูกแก้วของ ที อาร์ นะคะ ในราคา สองร้อยสี่สิบ บาท ได้ลูกแก้ว ห้า อันนะคะ เอาไปรีนางฟ้ากัน ต่อไปในอีเวนต์นะคะ มีลูกโป่งน้ำตุ่มตุ่ม เอาไปฟาดใส่เพื่อนนะคะ ราคา สี่ บาท <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อย่าลืมนะคะ ร้านค้าใหม่หมดวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ จะรีใหม่แล้ว แล้วก็วันนี้นะคะ ลดราคาเครื่องม้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลดราคาเกี่ยวกับของม้าทั้งหมดเลยเหมือนเดิม มีอะไรอีก อืม อ่า แล้วก็มีกล่องเพอร์มานะคะ เกือบเป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แต่ไม่เชิง แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะคะ ก็คือราคาจะเป็นแบบหนึ่งนะแม่บ้านขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บ เติม หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ คุณจะได้ทั้งหมดแป๊บหนึ่งนะแม่บ้านขอคำนวณแป๊บ เติม หนึ่งพันหกร้อย นะคะ คุณจะได้ทั้งหมด สองพันสี่สิบ เพร์ลนะคะ ก็คือจะได้เพิ่มมาหน่อยนึง ซึ่งก็ดีกว่าแบบได้ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ซึ่งก็ถึงได้บอกว่าเป็นหนึ่งเกือบแถมหนึ่ง ส่วนถ้าใครเติม เอ่อ สามพันสองร้อย เพร์ลนะคะ จะได้รับไปทั้งหมด แป๊บนึงนะคะ กดเครื่องคิดเลขก่อน <laughs> จะได้ไปทั้งหมด แป๊บนึงนะ เอ่อ แป๊บนึง เอ้ย จะได้ไปทั้งหมดประมาณ สี่พันห้าร้อยสิบ เพร์ลนะคะ ถือว่าคุ้มมาก อันนี้ก็คือเติม สามพันสองร้อย ได้เพิ่มมาอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ โดยประมาณเนาะ ก็ถือว่าคุ้มสุดๆ ก็จะมีแค่สองราคาเท่านั้นนะคะ ก็คือมีแค่ราคา หนึ่งพันหกร้อย เอคอย กับ สามพันสองร้อย นะคะ ซึ่งคุณก็จะได้เยอะกว่าเดิมนะคะ ซึ่งก็ เอ่อ <coughs> ไอราคา หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมันมีสองแบบนะคะ กรุณากดดูดีๆนะคะ เพราะอีกแบบหนึ่งมันจะเป็น มันจะได้เป็นไม้นะ มันไม่ได้เป็นเพอเพิ่มนะ อันนี้เตือนก่อน แบบว่าเดี๋ยวแบบ เอ้ย เห็น หนึ่งพันหกร้อย มองกับตัวเลขแต่ไม่ได้มองชื่อ ไม่ได้มองข้างในอะไรอย่างเงี้ย เตือนเลยนะ หนึ่งพันหกร้อย มันมีสองแบบนะคะ มีแบบได้ไม้กับแบบได้เพอเพิ่ม เพราะฉะนั้นรบกวนเวลาจะซื้อรบกวนดูดีๆนะคะ ถ้าคุณกดผิดอันนี้โทษใครไม่ได้นะ โอเค ย้ำอีกทีหนึ่งก็แพ็กเกจนี้จะขายถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีงบถามว่าเติมแล้วคุ้มไหมก็คุ้มเนาะ มันอาจจะยังไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่ามันก็คุ้มนะคะ <coughs> แต่ว่าเสียดายที่มันมีแค่สองราคาเท่านั้นเนาะ ไม่มีราคาเล็ก มีแต่ราคาใหญ่ไปเลยก็คือ หนึ่งพันหกร้อย กับ สามพันสองร้อย นะคะ ก็ใครจะเติมเก็บไว้ก็คุ้มมากๆเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ประหมดแล้วนะคะ ก็จะมีหมูเด้ง <laughs> วันนี้หลักๆเลยก็มีหมูเด้ง มีชุดใหม่ของชาย แล้วก็มีแพ็กเกจเพิร์ลต้อนรับสงกรานต์นะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลย โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมร้าน Super Special Shop ด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย